กาแฟโบราณตั้งแต่ปี 2449เนี่ย
เขาให้เราไปชงเลยนะ ลูกชายมารับสานต่อ แล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมให้มาป้าย
กาแฟแป๊ะเอ๊ย 115 ปี ติด1 ใน 10 ของร้านที่ต้องลอง ว้าว รางวัลชนะเลิศจากกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะครับ นี่นะ กาแฟอะไรนะครับที่ได้รางวัล
อ๋อ ตัวเป็นกาแฟผสมโกโก้
อ๋อ หน่อโค่วเลี้ยงโกโก้ผสมกาแฟ จัดไป อ๋องั้นอยากลองตัวนั้นพอมีไหมฮะ
เชิญค่ะ ได้ค่ะ
ว้าวไหนมาดูนะ กาแฟรางวัลเลยนะ ต้องมาลอง นี่ เป็นแนวกาแฟโบราณไหมครับ หรือว่ายังไงอ๋อ
ใช่ค่ะร้านนี้เป็นกาแฟโบราณ
กาแฟโบราณนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ นี่กาแฟโบราณก็จะเป็นแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
ครับ ว้าว เปิดมา 115 ปี
ใช่ค่ะ
แล้วใช่ไหมครับอันนี้เป็นรุ่นที่เท่าไรแล้วนะครับ
ค่ะ ก็ตัวเองรุ่นที่ 3 แต่ว่ามี
รุ่นที่ 3
วันนี้คนรุ่นที่ 5 เขาไม่ได้มา
อืม
เขาแฟนเขาป่วย เขาก็เลยให้มาแทน
อา อืมเรียบร้อย อืม
เออขายโทรเสาร์อาทิตย์กับวันจะเลิก
ตัวนี้คือผสมโกโก้ไปแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ว้าว
ไม่ต้อง
<chuckles>
กาแฟผสมโกโก้ค่ะ
ได้แล้ว ต้องลองครับผม
กาแฟ บวกชา เขาเรียกหน่อบี่เลี้ยงคือสองกลิ่นนะครับ
อ๋อ 2กลิ่นหน่อบีเลี้ยง
สองกลิ่นคือภาษาจีนนะครับ
อะฮะ
โอเลี้ยง มีล้อหน้ายกล้อหน้า กับล้อหลัง
ยกล้อหน้า ต่างกันยังไงล้อในล้อหลัง
ล้อหน้า ล้อหน้าคือโรยนมสดครับ
อ๋อล้อหน้าโรยนมสด
ครับล้อหลังใส่น้ำแดง
ล้อหลังใส่น้ำแดงอ๋อ
ครับถ้ายกสองล้อหงายท้องครับ
หงายท้อง <chuckles> หอมมัน หวาน หวาน หวานกำลังดีเลย อร่อย อืม ตัวกาแฟผสมโกโก้ อร่อยจริง เฮ้ย ต้องมาลองแล้วล่ะ นี่ร้านนี้เลย กาแฟแป๊ะเอ๊ย อยู่ตลาดบ้านใหม่นะครับ ฉะเชิงเทรา 115 ปี ได้รับรางวัลด้วย ต้องมาลอง